อ๋อ นินจาซามูรุย นินจายุคเก้าสิบครับเล็บสีสวยงาม
ตัวพร้อมหนึ่งสองสาม
ถ่าย teaser นะครับผม อี พี ที่สิบแปด
มุมปากมุมปาก
รอโพดรอโพ บ่เบียงเนี่ย
นอกใจอ้ายซาเพลงนี้เนี่ยที่เราจะซื้อน่ะดังแล้วเขาบอกเลยซื้อแล้วนะวะ
เยอะว่า
ยังดีกว่าจีทีมอ้ายไปน่ะนะ
ดังล่ะ
ดังแล้ว
นั่นตัวเบ้งอันนี้พ่อสื่อโอ้
อะไรฮะ
เพื่อสิสร้างหน้า
แล้ว ตัวหยังเข้ากันตัวหยังนี่ครับ
ตัวละครลับ
คนนั้นเป็นไผ
คนนั้นแม่นไผ
ไปเจอกันครับ อี พี ที่สิบแปด เรื่องหยังครับผม
เรื่อง ซามูระซาอย่างกับนินจาซากุระ
อย่าลืมครับอย่าลืม ฝากเนี่ยเด้อพวกน่ะเล็บซามูไร
ฮิต
ซามูไรยุคใด
ยุคเก้าศูนย์
ยุคเก้าศูนย์ นิ่งครับผม
มาขอยูกิเดี๋ยวทีม เดี๋ยวนักศึกษา
ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย
โอเค